เราต้องวนกลับไปใหม่สินะ จบว่าซอยใดเป็นซอยใดเนาะพี่น้องเนาะเออ เสียวจังนะ แต่บ้านป้าก็เลี้ยมาแล้วก็ต้องค่อย
เอาเปิดมาก็พอหลุมเลยนะฮะพี่น้องนะ โอ้ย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 เปิดช่องมานะ หลุมอย่างเยอะเลยพี่น้อง โอเคผมก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็อาจจะดูวิวแปลกๆตาหน่อยอ่ะสวยไหมล่ะไม่สวยหรอกหลุมเยอะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้าน อ่าบ้านเนี่ยวะ บ้านเนี่ยวะเมืองนกใหญ่ๆเต็มอยู่บ้านไอ้ ซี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 ก็ข้อเตเออแม่นละมั้งเออนั่นแหละ เรากำลังจะเข้าบ้านน้องแปนนะฮะเราจะไปบ้านน้องแปนกันอ่ะ บ้านคุณพ่อก็อยู่หัน วันนี้เราไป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 งานแต่งกันนะฮะไปงานแต่งบ้านน้องแปนกันนะฮะ เออ งานแต่งพี่น้องเหรอให้พี่น้องก็ได้ลาพี่น้องเออนั่นแหละ ก็เลยมาเก็บบรรยากาศ การขับขี่รถอ๋อแต่มันก็หลุมหลายอ้ายอ้ายดูหลุมสิแม่งเป็นพักเป็นพักก็พี่น้อง อ้าย สวยก็จริงแต่โอ้ยเออ โอ้ยโอ้ย ขี้โมกไหลพี่น้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลุม <laughs> เออนั่นแหละหอดได้แล้วล่ะเมื่อกี้พูดถึงอะไรแล้ว <laughs> เออก็จะมาถ่ายเก็บบรรยากาศให้ดู ระหว่างการขับรถมาถึงบ้านน้องแปนของผม จะมาถ่ายแม่น้ำชีให้ดูเอ้ยเอ้ย อุ้ยมาถ่ายหลุมให้ดูนี่แหละ <laughs> ดูดิแม่น้ำโอ้หลุม หันเบิ่งแม่น้ำได้น้อยเดียวหลุมก็ตัดหนาซะก่อนเออ ด้านหน้าก็จะเข้าเป็นบ้านอ่าอะไรไม่รู้นะฮะเออนั่นแหละ ไม่ค่อยได้มาหรอก <laughs> เออขี้โมกกะไหลหลุมกะไหลแดดกะฮ้อนเออประเทศไทยเฮ้ยประเทศบ้านน้องแปน เบิ่งหลุมนะพี่น้องเอ้ย คักว่าสิวบนหน้าบ่เด้ สิวเสียนติดขึ้นหลายเนี่ยเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวตนรถ <laughs> ไอ้ ขับได้สามสิบหนึ่งพี่น้องสามสิบสอง ขับไปไม่ได้เออนั่นมันยอดอะไรของเขา เออเออขั้นหัวขั้นหัว ดูไปดังข้าวกำลังสวยกำลังงามเลยนะทางนี้เขาทำข้าวดอกกันนะฮะอ่าเพราะน้ำเขาไม่หมดเป็น <laughs> น้ำเขาไหลเออนั่นละข้าวกำลังสวยเลย เออ อีกจังหน่อยก็เข้าฤดูการตัดใบข้าวนะเออ ตัดใบข้าวนี่เพื่อให้หญ้า มันโตช้ากว่าข้าวแล้วข้าวมันจะสวยกว่าเดิมนะฮะเออ นี่คือการนี่คือผลของการตัดใบข้าวเสียผู้รอดของมือเกษตร <laughs> อ้ายหลุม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  เราน่าจะไปทางนั้นนะอ้อมอ้อมไปทางนู้นเลยนะ แบบ เอ้ อ้อมทางโน้นมันจะเข้าหมู่บ้านนะอ้อม เข้าสะพานเมื่อกี้แต่เราจะไปทางนี้อ่าไปโผล่หน้าโรงเรียนเลยนะ วันนี้เป็นวันหยุด จำได้อยู่จำทางได้อยู่แต่จำหมู่บ้านบ่ได้ <laughs> แจ๊กหมู่บ้านไหนเป็นหมู่บ้านไหนแล้วเนาะ หมดหลุมแล้วหมดหลุมแล้ว อ้าวควาย นั่นละป้องที่ควายออกมาอ่าบ้านซีกกคอเออนั่นแหละ <laughs> จำหมู่บ้านได้แล้วบ่เลย แดดฮ้อนพี่น้องอ้ายโอ้ย คือเห็ดเป็นผักจังสี่เลยพี่น้อง อันตรายนะฮะหมู่บ้านนี้มันถนนเป็นพักเป็นพักเป็นบ่อเป็นบ่อเป็นหลุม <laughs> ดูดิพักแต่ละพักมันสูงสูงนะพี่น้อง เออ โอ้ยหลุมหลุมหลุม <laughs> อย่าคิดสิเทโค้งเด็ดขาดทาง <laughs> เมื่อไรเด้ <laughs> เมื่อไรเลยเด้นี่ เอาละครับ ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นน้ำอ้าน้ำอีหลีโอ้ย ทำไมต้องมีน้ำด้วยเนี่ย น้ำมอเตอร์ไซค์ โอ้ยอันตรายถึงขีดสุดเลยนะนี่โอ้ยลวดถนนออก โอ้ เออหันใจไปยิ้มเลยพอน้ำมั้งกัน หรือพอหลุมวะหันใจไปยิ้มเลยวิน วินหลุมพี่น้อง เกิดอาการวินหัวนิดหน่อยนะฮะข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินตื่นปุ๊บอาบน้ำแปรงฟันมาเลยนะพี่น้องนะอ่าดีนะไม่ลืมอาบน้ำด้วย <laughs> บ่ได้บ่ได้ อัททัททลม ลวดถนนสี่กุโรเกเดพี่น้องเอ้ยบนขวางงู เสียบยางไปมาเลยแล้วเลยเด้อ โอ้ย โอ้ยยีมุกไหล อาการไม่ดีเลยบัดตอนนี้เออ เสียงอาจจะเปลี่ยนไปเป็นช่วงเป็นตอนเด้อพี่น้องเด้อดังอัน <laughs> ดังอันดังอัน เดี๋ยวว่าไปช่วงอ่า เข้าบ้านหนองแปนเลยดีกว่านะฮะอ่า ก่อนเข้าบ้านก็ได้เออไปเลย
A few moments later.
เอาละครับท่านผู้ชมครับก็ได้วาร์ปมาถึงก่อนเข้าบ้านหนองแปนแล้วนะฮะตรงนี้ก็เป็นซีแม่น้ำซีนะฮะอ่ะ เฮ้ มากกากกิลีพี่นาง ถัดแม่น้ำซีมาก็จะเป็นหนองแปนนะฮะด้านหน้าเราก็จะเป็นหนองแปนนะฮะอ่าที่เขาเรื่องลือกันว่าปลาชะโดเยอะอ่า นี่แหละฮะใครสนใจ อยากแหบปลาชะโดก็มานี่ฮะหนองนี้นะนี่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 หนองนี้หนองนี้หนองแปนฮะแปนตรงไหนไม่รู้นะฮะหนองแปนเขาชื่อว่าหนองแปนนะแต่ลกชิบหายเลย เฮ้ย เออนั่นแหละ ไป เราต้องเลี้ยวไหมนี่ เราต้องเลี้ยวฮะตรงไม่ได้มันหินแห่เออมันหินแห่ <laughs> มันหินแห่ ตรงไม่ได้ อ้าวหลุมอีกแล้วโอ้ พี่น้องโอ้ <laughs> ดูดูถนนสิฮะ เกือบตายเออเราต้องไปซอยไหนเนี่ย ไปซอยนี้ไหมนี่ไม่ใช่นะ โมเมน ไม่ใช่แล้ว โมเมนแล้ว <laughs> ค่อยหลงทางได้ไหม <laughs> เจอวัด เจอวัดแต่ไม่เจอคนนะ เลี้ยวแม่นทุกหม่อง <laughs> เลี้ยวแม่นทุกหม่อง อ๋อคนไปใส่เบิด คนไปใส่เบิด งานแต่งอยู่ใส่ มันค่อยหลงบ้านเด้อ <laughs> ต้องเปิด จี พี เอส นะเออ ว่าแม่นแล้วทางนั้นก็เป็นโรงเรียนเออ ค่อยหลงอีหลีสิบัด มาเอ้าแม่สาวน้อยชุดเหลือง บ้านหนองแปน บ้านหนองแปนโรงเรียนบ้านหนองแปนนะฮะ โรงเรียนก็อยู่นี่นะ แต่เราขอจอดดูคุณพ่อก่อน บ้านงานอยู่ตรงไหนวะโทรหาคุณพ่อก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคขอเวลาแป๊บหนึ่ง
Two thousand years later.
เราต้องวนกลับไปใหม่สินะ จบว่าซอยใดเป็นซอยใดเนาะพี่น้องเนาะเออ สิมาจักนะ แต่บ้านป้าข้อยลืมมาแล้วก็ต้องค่อยต้องเลี้ยวกลับไป ขึ้นไปตรงไปหนึ่งสอง ซอยใหญ่เออ
A few moments later.
เอาละครับอ่า หลังจากที่มาบ้านน้องเปียนนะฮะเออก็ไม่มีอะไรให้ดูเลยนะ เพิ่งจะออกมาจากงานแต่งนะโอ้รถ คนงานต่างด้าวหัวเด็ก โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะฮะไม่มีอะไรให้ดูเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะฮะเออ อ่า bye bye ครับผมโอ้ยนิ้วสอด <laughs> ถุงมือสอด ไปครับ bye bye
And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah. Just let me be your man.